เช็คอินกินแหลกวันนี้นะคะผู้สื่อข่าวมหาชัยเคเบิลทีวีของเราค่ะ ก็จะพาคุณผู้ชมนะคะไปเยือนคาเฟ่แห่งหนึ่ง เรียกได้ว่าแค่ได้เห็นวิวบรรยากาศโดยรอบของร้านก็รู้สึกคุ้มแล้วค่ะ นั่นก็คือรับลมคาเฟ่แอนด์บาร์นะคะพิกัดร้านตั้งอยู่โครงการ SP 1964 ใกล้ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง ถนนเศรษฐกิจตำบลมหาชัยอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร หรือที่ภัตตาคารท่าเรือมหาชัยเก่า โดยมีพี่อันนิรันดร์แสงสุขเอี่ยมเป็นเจ้าของร้านค่ะ รับลมคาเฟ่นะคะเป็นจุดนัดพบแห่งหนึ่งที่คนสมุทรสาครแล้วก็นักท่องเที่ยวไม่ควรพลาดค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะโดดเด่นไปด้วยบรรยากาศ เวลามองออกไปข้างนอกหน้าต่างร้าน ก็จะเห็นเรือใบตองวิ่งข้ามไปมาระหว่างมหาชัยท่าฉลอม มีเรือประมงเล็กใหญ่วิ่งขวักไขว่มีนกนางนวลบินโฉบกลางน้ำส่วนเอกลักษณ์ของรับลมคาเฟ่ที่แตกต่างและก็ไม่เหมือนใครอีกหนึ่งอย่างค่ะ ก็คือโครงสร้างอาคารสถาปัตยกรรมของร้านที่มีรูปแบบโค้งที่เก่าแก่ และถูกออกแบบอย่างเป็นเอกลักษณ์ของเมืองมานานกว่า 50-60 ปี พี่อั๋นจึงได้ตกแต่งร้านให้ดูย้อนยุคนะคะ แล้วก็ให้เข้ากับความขลังของอาคารที่มีอยู่เดิม ผสมผสานกับความสมัยใหม่ที่ดูลงตัวมากๆ พร้อมทั้งนำเครื่องดื่มที่ดีเข้ามาผสมผสาน รับลมคาเฟ่ค่ะ จึงกลายเป็นจุดนัดพบ จุดรองรับที่มีเครื่องดื่มแล้วก็อาหารจานเดียวหลากหลายเมนูเบเกอรี่โฮมเมดที่ทางร้านทำเองทั้งหมด เป็นตัวขับเคลื่อนให้ทุกคนได้มาพบกัน มานั่งทานนั่งคุย นั่งชมวิวกันแบบชิลๆค่ะ
เสน่ห์ของรับลมคาเฟ่ผมว่ามันเท่ดีว่ะการนั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็มองออกไปข้างนอกเราจะเห็นเรือใบตองผ่านไปผ่านมาผู้คนข้ามเรือมันมีวิถีชีวิตที่ดูแล้วน่ารักอบอุ่นแล้วก็เรื่องอาคารสถาปัตยกรรมน่ะอาคารโค้งเนี่ยมันดูไม่มีที่ไหนเหมือนน่ะมันเป็นยุคเดียวกลุ่มหัวลำโพงถ้าเราไม่ยอมทำให้สถาปัตย์ตรงนี้มันดูโดดเด่นมันก็เสียดายของและอีกส่วนหนึ่งก็คือการบริการเราที่มองว่ามันคือเสน่ห์อันหนึ่งที่มหาชัยคนที่เป็นเมืองที่ยิ้มคนที่ต้อนรับคนเป็นเสน่ห์ของที่นี่
เมื่อพูดถึงเครื่องดื่มของรับลมคาเฟ่นะคะ ต้องให้เขาคนนี้เป็นผู้นำเสนอเลยค่ะ พี่เอกสานนท์อ่อนศรีหัวหน้าบาริสต้ารับลมคาเฟ่ที่เขาอาจจะดูติดหน่อยๆนะคะ แต่ว่าความอร่อยของกาแฟที่นี่เขาไม่เป็นรองใครค่ะ พี่เอกบอกว่าตัวเมล็ดกาแฟของที่นี่ใช้อาราบิก้า 100% จากดอยม่อนล้านอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ เป็นเมล็ดกาแฟออร์แกนิก มีแบบคั่วเข้มแล้วก็คั่วกลาง ส่วนลูกค้าที่ไม่ทานกาแฟนะคะ ก็จะเป็นเมนูชาเย็นชาเขียว ส่วนโกโก้ก็มีให้เลือกหลากหลายตัวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโกโก้มิ้นท์โกโก้สตรอเบอรี่โกโก้ส้ม หรือว่าโกโก้น้ำช่อดอกมะพร้าว เมนูสมูทตี้ผสมโยเกิร์ต มีบลูเบอรี่ สตรอเบอรี่ mixed berry เสาวรสทำให้ลูกค้าที่ทานแล้วรู้สึกสดชื่นค่ะ
For you.
กาแฟนั้นเราเป็นกาแฟเมนูมาตรฐานครับ ตัวเมล็ดกาแฟเราใช้อาราบิก้า 100%ครับ จากเชียงใหม่ดอยม่อนล้านอำเภอพร้าวนะครับเป็นการรวมตัวของกลุ่มเกษตรกร 3 หมู่บ้านของโครงการหลวง แล้วก็คุณภาพเป็นออร์แกนิก ที่ร้านเราใช้ 2 โปรไฟล์คั่วก็คือคั่วเข้มกับคั่วกลาง ถ้าคั่วเข้มก็โทนก็จะเข้มๆ แต่ไม่ถึงขมปี๋เพราะว่าของเรายังเป็น SR ยังไปไม่ถึง espresso roast ก็คือยังไม่มีน้ำมันเกาะ แล้วก็ตัว brown ก็จะเป็นคั่ว medium จะออกโทนเปรี้ยวหน่อย มีเบอร์รี่นิดๆสำหรับลูกค้าที่ไม่ทานกาแฟอย่างเงี้ยฮะแล้วก็มีเมนูที่รองรับอย่างพวกเมนูปั่นต่างๆ ชาปั่นโกโก้ปั่น ส่วนตัวสมูทตี้เขาจะมีบลูเบอร์รี่สตรอเบอรี่ mixed berry เสาวรส fresh fresh ตอนบ่ายๆ reboot ได้นะฮะ มาได้เลยฮะ พร้อมรบจบที่เดียว
นอกจากนี้ที่รับลมคาเฟ่นะคะเขายังมีโปรเจกต์ใหม่ล่าสุด กับการขายอาหารรองท้องแบบง่ายๆในช่วงเช้าค่ะ นั่นก็คือไข่กระทะเสิร์ฟร้อนๆ โดยจะตั้งร้านขายการโรงลานด้านหน้ารับลมคาเฟ่นะคะตั้งแต่ช่วง 7 โมงเช้า ซึ่งมีทั้งไข่กระทะธรรมดาแล้วก็ไข่กระทะทรงเครื่อง ซึ่งเวลาเช้าๆเร่งรีบนะคะถ้าเกิดว่าได้ไข่กระทะเครื่องแน่นๆสักถาดก็ทำให้อยู่ท้องได้เลยทีเดียวค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะรับลมคาเฟ่เขายังมีเมนูข้าวหน้าต่างๆ ให้บริการแบบ Delivery ผ่านแอป Line Man มีทั้งสปาเกตตี้ผัดพริกแห้งเบคอน หอยลาย ข้าวหน้าหมูทอดทงคัตสึข้าวหน้าแกงกะหรี่ญี่ปุ่นกุ้งทอด ข้าวหน้าแซลมอนย่างซีอิ๊ว ข้าวหน้าหมูทอดน้ำปลา แล้วก็เมนูอื่นๆ อีกมากมายค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมนะคะสามารถกดสั่งอาหารและก็เมนูเครื่องดื่มต่างๆ ของรับลมคาเฟ่ในแอป Line Man นะคะ โดยพิมพ์ชื่อร้านรับลมคาเฟ่ก็มีเมนูให้เลือกมากมายค่ะ
ร้านรับลมคาเฟ่เปิดตั้งแต่7โมงเช้าถึง1ทุ่มตรงในเวลา 12 ชั่วโมงเนี่ยเราก็ไล่เวลาไปในช่วงเช้าเนี่ยเราก็เริ่มมีไข่กระทะมาเปิดตอนเช้ามีอาหารเช้าจานเดี่ยวมีเค้กเราทำขึ้นมาเองเราเป็น homemade 100% กาแฟแล้วก็พยายามคัดของไทยเนี่ยของที่ดีๆมาผสมผสานเราพยายามคัดสรรสิ่งต่างๆเนี่ยให้เข้ามาในพื้นที่นี้ให้รู้สึกว่าไม่ได้มีแค่เสน่ห์อย่างเดียวมันมีความอร่อยเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยแล้วตอนนี้เราก็มีเพิ่มการ Delivery เรามีผ่าน LINE MAN เราก็สามารถคลิกเข้ามาแล้วก็สามารถจัดส่งได้มีเมนูหลากหลายนะจะเป็นแนวพวก fusion food นิดนึงเป็นผมว่ามันก็ดูในรูปเอาแล้วกันว่ามันดูดีแค่ไหน
รับลมคาเฟ่นะคะไม่ได้เป็นแค่ร้านขายกาแฟค่ะแต่ว่าเป็นสถานที่ที่มีชีวิตชีวาผูกพันกับคนเมืองแล้วก็รังสรรค์เครื่องดื่มต่างๆมารองรับกับผู้คนหลากหลายรับลมคาเฟ่แอนด์บาร์พิกัดตั้งอยู่โครงการ SP 1964 ท่าเรือมหาชัยใกล้ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองถนนเศรษฐกิจตำบลมหาชัยอำเภอเมืองสมุทรสาครหรือที่ภัตตาคารท่าเรือมหาชัยเก่านะคะเปิดทุกวันตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มค่ะหรือว่าโทรสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะที่ 065 096 4690 หรือติดตามความเคลื่อนไหวของร้านได้ที่เพจรับลมคาเฟ่แอนด์บาร์ใครที่ไม่เคยมาที่นี่ถือว่ายังไม่ถึงมหาชัยนะคะขอให้ทุกท่านได้มาลองมาชิมทั้งเครื่องดื่มดีๆอาหารดีๆบรรยากาศดีๆแล้วก็นำความรู้สึกดีๆกลับไปค่ะ
ก็อยากให้ที่นี่เนี่ยเข้ามาเป็นสถานที่หนึ่งที่ทุกคนจะต้อง มาดูสถานที่บรรยากาศโดยรอบมีความมีเสน่ห์มีความลงตัวที่อยากจะอวดโชว์คนต่างถิ่นได้ผมมองว่าไม่มาที่นี่ผมว่ามันก็ไม่ถึงมหาชัยได้ชิมทั้งบรรยากาศดีๆได้ชิมรสชาติดีๆแล้วนำความรู้สึกดีๆกลับไปสถานที่ตั้งที่นี่ตั้งอยู่ที่กม.0ของเมืองมหาชัยเป็นถนนสุดทางของถนนเศรษฐกิจที่เป็นท่าเรือข้ามฟาก ระหว่างมหาชัยกับท่าฉลอมเรียกว่ามองจากตรงนี้มาก็จะเห็นทิวทัศน์โดยรอบแล้วก็อยู่ติดกับศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเรียกว่าไม่มีทางหลงแน่นอนจะท่องเที่ยวที่ไหนหรือจะเดินทางลงใต้หรือลงใต้ขึ้นกรุงเทพกับมันจะพักเจอกันผมว่าที่นี่มันก็เหมาะ อยากให้ทุกคนมาลอง